เมืองไทยของเรามีผู้หญิงคนหนึ่งฮะที่เล่นเกมโชว์จนชีวิตเนี่ยเปลี่ยนได้เงินกว่า4ล้านบาทวันนี้เราขอเชิญเธอเลยครับขอต้อนรับคุณฝนเจ้าแม่เกมโชว์เมืองไทยสวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับคุณฝนครับแม่
เนี่ยแหละ
ะ
เห็นไหมคุณฝนนี่เริ่มออกทีวีแต่อายุเท่าไหร่นี่
ถ้าจริงๆเลยเกมโชว์แรกเนี่ยอนุบาลหนึ่ง
โอ
ฮะ
อนุบาลหนึ่ง้คือ4 ขวบคือคุณครูเขาเลือกจากในห้องเราเป็นหัวหน้าห้องบอกฝนไปออกรายการทางช่อง3น้องหนูค่ะ
ครับ
สมัยคุณอนุบาลหนึ่ง
ใช่ค่ะ4 ขวบ
อืม
4 ขวบ
นั่นคือรายการเกมโชว์แรกจริงๆโอ้ไม่อันนั้นเป็นเด็กๆแข่งดื่มนมอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเป็นตัวแทนของ
แล้วตอนไป4ขวบจำได้ไหมได้เงินมาเท่าไหร่
เราได้รางวัลไหมได้รางวัล
โรงเรียน
อืม
ไหม
จำไม่ได้ละแต่คือน่าจะไม่ได้รางวัลคือไปออกเป็นตัวแทนโรงเรียน
อ๋อ
ค่ะ
หลังจากนั้นอะไรคือจุดเปลี่ยนว่าเฮ้ยเราจะต้องไป อะไรคือมันจะต้องมีแรงผลักดันบางอย่าง
อืม
ใช่
ฉันจะต้องไปเอาชนะเกมโชว์พวกนี้ให้ได้
จุดเปลี่ยนคือเราเป็นนักทำกิจกรรม
ค่ะ
เราชอบเข้าร่วมกิจกรรมตอบคำถามตอบปัญหาของโรงเรียนต่างๆประกวดแข่งขัน everything
อ
ทำหมดทุกอืย่าง
ม
แสดงว่าต้องเป็นคนเรียนเก่งไหวพริบดี
พอจำได้ไหมว่า ลังเกมโชว์อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าได้เงินเป็นกอบเป็นกำแล้วแบบเราจะตามล่าเกมโชว์นี้
ได้รางวัลอะไรใหญ่ที่สุดดีกว่า
ถ้าเกมโชว์ที่ได้เงินรางวัลสูงสุดเนี่ยจะไปเล่นกับคุณพ่อคุณแม่
ชื่อรายการ
แชมเปี้ยนเกมค่ะ
ค่ะ
ทางช่อง5เป็นแชมป์3สมัยได้เงินรางวัลประมาณ500,000ค่ะ
โอ
โอ้โห
้
ฮะ
3เทปได้
อ๋อ
นี่
500,000
แต่สมัยก่อนแจ็ค
คือไปกับคุณพ่อคุณแม่ด้วย
สมัยก่อนที่เราเป็นเด็กๆเราออกเกมโชว์อย่างน้อยเรามีได้แสนนึงอะเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ถ้าโชคดีก็อาจจะมีนะ
จริงแจ็ค
จริงจริง
เป็นแสน
เธอมาทันไม่ทันไอ้นี่รุ่นนี้ไม่ทัน
ไม่ทันไม่ทัน
เมื่อก่อนเนี่ยออกเกมโชว์ของช่องโมเดิร์นไนน์เนี่ย
ฮะ
เกมโซนที่ได้บ้านได้รถเลยนะ
อืม
เมื่อก่อนได้บ้านได้รถเลยนะสมัย
ใช่
ไม่ได้ได้เงินแค่แบบว่าอย่างที่เราได้กันเมื่อก่อนได้บ้านได้รถแกไม่ได้อะไรกลับไปเนี่ยแกได้ทองอย่างน้อย5 บาทละ
โอ้โห
กลับบ้านเนาะ
อืม
สมัยก่อนด้วยการเวทีท่องอะไรเงี้ย
ใช
ใช่
ได้ทอง
ผมก็ได้เวทีทองผมไปเล่น
ทันป่ะแต่
ทันทัน
ทันเหรอทันเหรอ
ทันครับ
แต่ต้องบอกว่าอย่างคุณฝนเนี่ยหลายคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาจากรายการแฟนพันธ์แท้ซึ่งเป็นแชมป์สองสมัยซึ่งตอนนั้นนี่เรื่องอะไรอะคะที่ไปแข่ง
ใช่ค่ะ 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 เป็นเรื่องของเกมโชว์เลยค่ะเกมโชว์ทุกเรื่องราวในเมืองไทยทั้งหมด
คือ อือหือ
อ๋อ
ความเป็นมารายละเอียดต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งเรารู้หมดรู้เรื่องมากเลยทีเดียวใช่ไหมคะตอนนั้น
จริงๆมือโปรไฟล์เราเป็นนักเล่นเกมโชว์แต่ข้อมูลเราก็ต้องทำการบ้านศึกษา
ค่ะ
ฮะ
โปรไฟล์เราคือเป็นนักเล่นเกมโชว์มืออาชีพค่ะเล่นมา30รายการน่าจะมากที่สุดในประเทศไทย
อือหือ
30 รายการ
30 รายการ
ค่ะ
ปัจจุบันแข่งเกมมาแล้วกว่า30 รายการ
ใช่ค่ะน่าจะเกินกว่า
แล้วชนะนี่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ได้คะจาก30รายการ
90 กว่าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
โอ้โห
ก็โอ้โห
โอ้ย
แพ้น้อยมากค่ะ
แล้วเวลาเราแพ้เรารู้สึกเสียใจไหมคะ
เสียใจค่ะเราเต็มที่เราเป็นคนที่เต็มที่มีการเตรียมตัวบอกเลยว่าไม่ได้ได้มาแบบโชคช่วยหรือชิงรางวัลไม่ใช่เรามีการเตรียมพร้อมเตรียมตัว
อืม
อย่างเวลาเปิดแผ่นป้ายเนี่ยเปิดยังไงถึงจะได้เงิน
อ๋อนั้นก็มีดวงด้วยเราดูจากรายการก่อนแล้วก็ทำการบ้านแล้วเราก็สังเกตว่าแผ่นป้ายไหนที่ออกบ่อยตัวเลขไหนออกบ่อยมีรายการหนึ่งคือเจาะเซฟเขาจะใช้บอกรหัส
อือหือ
เราก็สังเกตดูทุกเทปเลยว่าตัวเลขอะไรมาบ่อยเราก็เลือกไปอะไรประมาณนี้ค่ะมันก็มีเทคนิค
ชอบรายการเนี่ยชอบรายการ
อืม
The Wicked Thing
The Wicked Link
กลัวไหมกลัวอาจารย์เขาไหม
ไปไหมเคยไปไหม
ไม่ไปสิคะ
กลัวอาจารย์เขาไหม
ตอนนั้นชนะไหมคะ
ตอนนั้นไม่ชนะแต่ว่าไม่ได้เป็นจุดอ่อนนะต้องบอกไว้ก่อนคือได้เข้าถึงรือบ2คนสุดท้าย2เทปค่ะ
อ ม
ครับ
แล้วก็เป็นกระแสช่วงนั้นกระแสแรงมาก
อือหือ
อย่างนี้ผมถามนิดนึงคุณพี่
ค่ะ
ไปรายการไหนมีไหมที่เขาแบบ โกหกอะว่าได้รางวัลเออ
โกงเงินค่าตัว สมมติประกาศออกทีวีล้านหนึ่งแ
ได้ล้านหนึ่ง
อืม
ต่จ่ายจริงไม่ถึงเนี่ยมีไหม
อันนี้บอกเลยว่าฝนไม่เคยเจอไม่มีค่ะ ได้เงินรางวัลครบทุกบาททุกสตางค์
แต่มีการหักภาษีแน่นอน
หักภาษีค่ะตามขั้นตอนไม่เคยโดนเ
ค่ะ
เพราะผมเคยไปรายการเจ๊มดดำไงเงินไม่ได้แต่ก็ตบไหล่ไอ้น้อง
บี้ยวโกง
thank you
อันนั้นกันเองเปล่า
นั่นได้ข่าวแกมาสาย
อ๋อโอเค
ใช่แกมาสายแกก็ยังได้เงินนะ
นี่เป็นคนใจดีว่าน้องมาเลย
เออ แกมาสายเขาอัดรายการแกเสร็จแล้วเพิ่งโผล่มา
ข้าวขาหมู
อุ้ย
ฉันให้เงินแล้วถ่ายรายการที่ไหนรู้ไหม
ที่ไหน
เมืองทอง
หน้าบ้านมันเลย
โอ้โห
คือแค่เดินข้ามถนนมา2 นาทีก็ถึงที่ถ่ายรายการเนี่ย
โทรศัพท์มันปิดเสียง
มันไม่มาแต่มาปุ๊บตอนถ่ายรายการเสร็จปั๊บ มาเอาเงินกลับบ้าน
เอาเงิน
สรุปได้เงิน
ได้เงินคือ
ช่วงนั้นเฟอร์บี้ซื้อเฟอร์บี้
ต้องถามอย่างนี้ครับว่า
ค่ะ
ลองสอนหน่อยแล้วคือไอ้พวกชิงโชคชิงรางวัลเนี่ยคุณมีดวงทางด้านนี้บ้างไหม
ได้ ถ้าเป็นชิงโชคแบบส่งฉลากอะไรเงี้ยไม่มี
อืม
คือฝนจะเป็นแบบว่าต้องทำด้วยตัวเองเกมโชว์
ไม่มีเลย เกมโชว์ ทุกวันนี้ยุคมันเปลี่ยนไป
ใช่ค่ะ
เมื่อก่อนจะเกมโชว์จะต้องเอาคนทางบ้านไปเล่นแต่ทุกวันนี้เอาดาราไปเล่น
ถูกต้องค่ะ อ่าฮะ
รายได้หายไหม
หายลงไปเยอะเพราะว่าทางรายการอยากจะให้ดารามาสร้างความสนุกสนานอาจจะมีคนทางบ้านไปแจมบ้างแต่ยุคที่ฝนเล่นมาเนี่ยควิซโชว์เนี่ยจะเป็นคนทางบ้านแข่งกันล้วนๆใช่
คือไปตอบคำถาม เวลาที่จะไปเล่นเกมโชว์เนี่ยเขาจะต้องมี casting ก่อน
แน่นอนค่ะ
อืม
คนมา casting เยอะเพราะคนตกงานเยอะคนต้องการเงินเยอะ
ถูกต้องค่ะถูกต้อง
ทำยังไงถึงจะต้องแบบเฮ้ยเราจะต้อง casting จะต้องเข้าไปเล่นเกมนั้นให้ได้
ดูรายการเสร็จเขาก็จะบอกว่าสมัครร่วมรายการยังไงส่งรูปพร้อมประวัติตรงนั้นคือเส้นทางของคุณจุดขายของคุณดึงความเป็นตัวตนของคุณออกมาหาความสามารถพิเศษที่คิดว่าคนอื่นไม่มีคุณมีคนเดียวยังมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งเขาเขียนอะไรเขียนกลับหัวเขียนอะไรได้อะไรเงี้ย
ครับ
อืม
เขาคิดว่าคนอื่นทำไม่ได้เขียนส่องกระจกอะไรหน้าหลังสองมือพร้อมกันอะไรเงี้ย
อืม
อืมอืม
เขาได้ออกทุกรายการเลยนะคะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
คือหมายไปโอ้
อะไรอย่างคุณฝนนะคุณฝนมีอะไรที่ไป present บ้าง
อย่างฝนบอกว่าฝนร้องลำตัดประยุกต์ได้
อ่ะไหนลองร้องยำตัดประยุกต์ให้ฟังหน่อยสิ
สักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่งครับ
อย่างนี้ค่ะชื่นจิตนี่ก็ไร ชื่นใจได้มาวันนี้ ชื่นจิตนี่ก็ไร ชื่นใจได้มาวันนี้ตื่นมาคุยรายการดีๆตื่นมาคุยรายการดีๆได้มาวันนี้สุดแสนดีใจ
โอ้
โอ้ยสุดยอดเลย
โห
คือไปทุกรายการเราก็ apply ไปแบบร้องเชียร์เขาคุณทีมมันก็ชอบมากอุ้ยร้องลำตัดด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยอยากฟังอะไรอย่างเงี้ยชอบ
อืม อืม
ก็เลยได้เลย
อยากให้ได้ความเป็นตัวเองอะค่ะคือเขาจะเน้นคนที่มีความสุขสนานคือออกรายการเขาเราไม่ dead air ไม่ drop
แล้วมีไหมคะที่แบบไป
อืม
cast แล้วไม่ได้
น้อยมาก
น้อยมาก
แต่ก็มีบ้าง
เอาสัก ไม่ถึง 5%ละกัน
นี่ไงก็ถือว่าน้อยมาก
อืม แล้วกับเงินรางวัลที่ได้ทั้งหมดรวมกันประมาณ4
ถ้าจะไม่เคยไม่ได้ค่ะ ค่ะ
ล้านใช่ไหมคะ
ประมาณ 4-5 ล้านค่ะ
แล้วคุณฝนเอาไป
4-5 ล้าน
ค่ะ
ทำอะไร
ให้ครอบครัวให้คุณพ่อคุณแม่
ได้ไปซื้อบ้านเลย
น่าจะสร้างรายการเองเลยนะจริงๆแล้ว
<laughs>
4 ล้าน
ใช่ค่ะเอามาช่วยคุณพ่อคุณแม่ปลูกบ้าน
โอ้ดีสุดยอด
ค่ะนำมาปลูกบ้านแล้วก็ใช้จ่ายในครอบครัวก็คือเหมือนเป็นการหาเงินที่ได้มาจากความสามารถของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะปัจจุบันยังมีเกม
ค่ะ
เล่นอยู่หรือเปล่าครับตอนนี้
ก็อยากจะไปเล่นเป็นบางรายการคือฝนจะเลือกจากที่ฝนดูแล้วรู้สึกว่าเราอยากไปเล่นเช่นเราดูคือที่อยากเล่นคืออุ้ยทำไมมันง่ายจังเราตอบได้อะอยู่บ้านเราตอบได้หมดเลยอะ
เช่นรายการอะไร
เป็นพวกรายการควิชโชว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างอันนึงที่ได้แจ็คพอตคือยุทธจักรนักจำเราเป็นคนจำแม่นมากวันเกิดเพื่อนเราไม่เคยลืมเราเป็นคนจำแม่นเราบอกว่ารายการนี้ให้จำของจำอะไรอย่างเงี้ยตัวเลขง่ายมากสำหรับเราเราก็เลย
อ่า
อืม
สมัครไปออกอันนั้นได้แจ็คพอต
ได้แจ็คพอตเท่าไหร่
100,000 บาทค่ะ
100,000 บาท
โอ้โห
อืม
ทุกวันนี้เกมโชว์ไม่ได้เยอะเหมือนเมื่อก่อน
ใช่ค่ะ
เมื่อก่อนมันได้เยอะจริงๆ
อือหือ
อันนั้นตอบข้อเดียวได้10,000อะไรเงี้ย10 ข้อแสนอะไรอย่างเงี้ย
ไอซ์ศรัณยูวินัยพานิช
ยังไงยังไงยังไง
ค่ะ
ไอซ์ศรัณยูตอนก่อนอ่าน
เล่าสิ ยังไงยังไง
ก่อนตอนไอซ์ศรัณยูมีเพลงคนมันรักอย่างเดียว
อ่า
เพลงแรกในชีวิตไอซ์ศรัณยูออกเกมโชว์จนซื้อบ้านได้หนึ่งหลังอ่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
คือไอซ์ศรัณยูก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีดวงเกี่ยวกับเกมโชว์มาก
อ่า
สามารถเล่นเกมโชว์ชนะทุกรายเกม
ติดตามน้องไออยู่ใช่เก่งมาก
ไอซ์
ค่ะ
อืม
ศรัณยูเนี่ยเล่นเกมโชว์จนได้บ้านหลังหนึ่งอะ
จริงค่ะ
ดวงคนเวลาแต่อย่างฉันไปนี่ตกรอบแรกตลอด
<laughs> เออเหมือนกันเลยอ่ะ
ไม่ได้
น้อยมากที่จะเข้ารอบ
เก่งบวกเฮงด้วย
อืม
จริงเหรอ
ดวงด้วยใช่
ทำยังไงสมมติความคิดของคุณว่าการที่จะไปเล่นเกมโชว์ให้ชนะเนี่ยหรือจะได้แบบว่าเล่นเกมโชว์แล้วได้เงินล้านล้าน4 เกือบละ5 ล้านบาท
ก็
จะต้องทำยังไงบ้างต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
ในฐานะ ที่เป็นเจ้าแม่เกมโชว์เมืองไทยก็อยากจะแนะนำคนที่อยากจะอาจจะเป็นทางหารายได้ช่วยครอบครัวอย่างนี้นะผมขอแนะนำว่าอย่างที่บอกคือต้องทำการบ้านต้องเตรียมตัวเช่นคุณจะไปออกรายการของคุณมดดำเนี้ยคุณมดดำถามว่าเวลามา casting เคยดูรายการผมไหมไม่เคยดูเลยอันนี้คือจบ
การทำการบ้านคือการดูทีวีเนี่ยแหละ
ดูรายการของเขาศึกษารูปแบบต่างๆเวลาที่คุณมาเจอกับทีมงานเขาจะถามว่าชอบไหมรายการเป็นยังไงได้ดูไหมติดตามไหมแล้วคุณก็ตอบไปแล้วคุณก็ดึงความเป็นตัวตนเน้นเขาจะเลือกเราจากบุคลิกจากความเป็นตัวเรา
อืม
พยายามร่าเริงแจ่มใสเป็นตัวเราหาความสามารถพิเศษที่บอกคือให้เขาสนใจ
อือหือ
อย่า dead air
อย่า dead air สังเกตเลยว่าถ้าทีมงานสนใจจะพยายามเค้นพยายามถามจะสนใจถามนู่นถามนี่ต่อถ้าคนที่เขาไม่สนใจคือโอเคขอบคุณครับจบ อะไรอย่างเงี้ยคือคุยนิดนึงก็ไม่โอเค
สอนพวกเราเปิดแผ่นป้ายบ้างเปิดแผ่นป้ายยังไงแจ็คพอตถึงแตกอ่ะเดี๋ยวจะ ในสอนสิพวกเราเนี่ยสมมติเราสามคนจะไปออกเกมโชว์เนี่ยเราอยากจะเปิดแผ่นป้ายเปิดยังไงแจ็คพอตถึงแตก
ก็อันนี้บอกตรงว่าบางอันก็เป็นดวงจริงๆนะมดดำดวงจริงๆแต่ถ้าเกิดให้แนะนำก็คืออย่างที่บอกว่าเราสังเกตดูว่า อย่างสปอนเซอร์สินค้ามีเยอะๆอย่างเงี้ยอันไหนที่แบบไม่ค่อยได้รางวัลอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เปิดมาได้น้อย
ไม่มันต้องไปถามคนทำฉากไง
อันนั้นก็
เขาจะเอาป้ายมา ผมเคย
เราแบ่งให้20%
สังเก
เออแบ่งให้ 20%
อะไรอย่างเงี้ย
ตดูอย่างเช่นมันอันนี้ออกบ่อยๆออกบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบว่าต้องทำการบ้านต้องเตรียมตัวมีการเตรียมตัว
อ่ะแล้วอย่างงี้คุณพ่อคุณแม่ที่ไปออกรายการด้วยให้เขาเตรียมตัวยังไงอะคะ
นี่แหละก็คือคุณแม่ก็เห็นผลไปออกแล้วเขาก็บอกว่าเอ้ยฉันก็ตอบได้อะไรอย่างนี้คุณพ่อก็บอกเอ้ยก็เล่นได้ก็เลย ไปพร้อมกันเลย
เป็นกิจกรรมในครอบครัวไปเลย
ใช่ค่ะคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นนักกลอนอะไร present แม่ก็เล่นลำตรงลำตัดเป็นอาจารย์ภาษาไทยอะไรไปก็คือน่าสนใจก็คุณพ่อแม่ก็ได้ออกแต่ไม่เท่าฝนแต่ก็ มากอยู่ค่ะ
โอ้เห็นไหมเขาพูดจาฉะฉาน
เป็น 10-20 รายการอยู่
ใช่มาก
นางออกทีวีเยอะกว่าดาราอีกมันดีไม่ดีเนี่ย30
ยอดเลย
รายการ บ้า
สมัยเรียนต้องเรียนเก่งแน่เลยอ่ะ
เรียนจบอะไรมา
ใช่ไหมคะ
จบอักษรศาสตร์จุฬา
อักษรศาสตร์
นี่ไงโอ
โอ้โห
จุฬา
้
เข้าใจแล้วทำไมได้รางวัลเยอะ
ไม่ต้องถามแล้ว
<laughs> ก็เป็น skill ของแต่ละคนด้วยทักษะแต่ว่าอย่างคนที่กำลังจะเล่นคืออย่างที่บอกค้นหาความเป็นตัวคุณนะคะ ความเป็นตัวคุณให้น่าสนใจอ่ะ กลับกันถ้าเราเป็นทีมงานถ้าคนแบบนี้เข้ามาเราจะเลือกคนแบบนี้มาออกในรายการของเราทำให้รายการสนุกสนานคือการที่ไม่ใช่ดาราเนี่ยเราต้องมีจุดขายเพราะคนทางบ้านเขาอยากดูดาราเปิดมาอุ้ยไม่ใช่ดาราใครอะไรเงี้ยเปลี่ยนดีกว่าเราทำไงให้แบบว่าคนเขาดูเราอย่างฝนก็จะมี character สนุกสนานอะไรอย่างนี้ไปคือเหมือนว่าเราก็จะเน้นความเป็นตัวเองแสดงความสามารถออกมา คือไปรายการไหนรับรองว่าแบบว่าโอ้
อืม
entertain
สุดยอด
อะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
สังเกตว่ายุคทุกวันนี้เมื่อก่อนจะต้องเป็นดาราเท่านั้น
ใช่
ครับ
แต่เขาบอกตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปเราจะเห็นว่า
ค่ะ
จะมีคนทางบ้านอย่างเงี้ยจะมีบทบาทมาเด่นกว่าดาราแล้ว
ค่ะ
อืม
ไม่นานหรอกนะฮะ
เดี๋ยวไปรายการหนึ่งบอกเก้า ไปไหมไปไหม
<laughs> ไป
เต็มใจเปล่าดีๆ
รอให้เป็นเกมโชว์ก่อนใช่ไหม
ร้อยเป็นเกมโชว์ก่อนไปเชิญไป
ได้ค่ะได้
เออ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณคุณฝนมากนะคะ
ยินดี
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณครับคุณ
มากค่
มากครับ
ฝนครับ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ถ้าคุณตื่นมาดูตื่นมาคุยไม่ทันเหรอแค่กดปุ่ม subscribe ตรงนี้คุณก็จะไม่พลาดทุกเรื่องในตอนเช้าฮะ